สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่เฮาส์นะคะ นี่นะคะทุกคนดูบรรยากาศนะคะ คือฝนตกนะคะ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือยังตกอยู่นะคะ ปล่อยๆพรำๆนะคะ วันนี้ก็มาเก็บผักนะคะ ทุกคน เก็บได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่นะคะนุ่นเก็บไปแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ก็ไปเก็บ กระหล่ำปลีมานะคะ ทุกคน นุ่นจะให้ดูกระหล่ำปลีนะคะ ทุกคนกระหล่ำปลีมันแตกนะคะ แตกแบบว่าคือ มันแน่นนะคะ มันอะไรนะ มันแก่จัดนะคะ มันแก่จัดแล้วทีเนี้ยนุ่นน่ะไม่ได้ตัดมันสักทีนะคะ พอดีกับเหมาะกับที่แบบว่าฝนตกนะคะ มันก็เลยแตกนะคะ เหมือนกับว่ามันอิ่มน้ำนะคะ นี่นะคะกะหล่ำปีแตกนะคะ กินได้นะคะ ทุกคนนุ่นก็เลาะเอาใบช่วงนี้ออกนะคะ แล้วก็ ตัดตรงที่ขอบที่มันแตกออกนี่นะคะ เราก็กินได้นะคะ ทุกคนกินได้ปกตินะคะ ผัดแล้วแต่ประกอบเมนูอาหารอะไรได้เลย แค่ว่ามันแตกแค่นั้นเองนะคะ ทุกคน อันนี้คือนุ่นไม่ซีเรียสนะคะ วันนี้ก็พักเบรกก่อนนะคะ ทุกคน เก็บผักไปแล้วก็หิวนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาแกะถั่วนะคะ ทุกคนแกะถั่วกินนะคะ ถั่วที่นุ่นจะแกะวันนี้นะคะ ทุกคนมันคือถั่วนี้นะคะ ทุกคน มันคือเมล็ดวอลนัทนะคะ ถั่ววอลนัทนะคะ ทุกคนนี่นะคะนุ่นมี แบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือนุ่นน่ะไปเก็บมาจากที่ภูเขานะคะ ที่สวนที่ภูเขาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะ แล้วนุ่นก็ เอามาตากนะคะ เดี๋ยวช่วงขั้นตอนตอนที่ถึงเวลาต้องเก็บนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกคนไปเก็บนะคะ แต่วันนี้นุ่นจะแกะถั่วก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ก่อนหน้านี้นุ่นก็แกะไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคนแกะออกมาจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน อุปกรณ์ในการแกะถั่วของนุ่นนะคะ นี่ค่ะค้อนนี้สามีหามาให้นะคะ ทุกคนแล้วก็ ก้อนหินอันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต พักกินถั่วก่อนนะคะ ทุกคนเหนื่อยนักก็พักกินถั่วนะคะ อันนี้เป็น วิถีชีวิตชนบทนะคะ ทุกคนไม่แบบว่า ไม่ได้นุ่นไม่ได้ซื้อถั่วมากินจากที่ห้างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าอย่าง ถั่วลิสงอะไรเงี้ยอะไรที่นุ่นไม่ได้ปลูกนะคะ นุ่นก็ จะซื้อมานะคะ อันนี้นะคะทุกคนพักดื่มน้ำนะคะอันนี้เป็น น้ำลิ้นจี่นะคะทุกคน โอ้ น้ำลิ้นจี่โอ้ขออภัยค่ะขออภัย น้ำลิ้นจี่นี่ลิ้นจี่มาจากที่ไทยนะคะทุกคน ลิ้นจี่เนี่ย บ้านเราเองนะคะไทยแลนด์นะคะทุกคนนี่นะคะ รสชาตินะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยว ดื่มน้ำก่อนนะคะแล้วก็จะต้องกินถั่วนะคะทุกคน พักดื่มน้ำก่อนโอ้ อันนี้น้ำลิ้นจี่ มันอร่อยมากนะทุกคนเหมือนแบบว่าเรากินลิ้นจี่ที่จากไทยเลยอ่ะเหมือนแบบว่าเรากินลิ้นจี่สดๆเลยนะคะนี่นะคะทุกคน ที่ไทยไม่รู้มีหรือเปล่านะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองซื้อไปชิมดูไปดื่มดูนะคะ คือถ้า แช่เย็นแล้วกินตอน เรากระหายน้ำเนี่ยมันดีมากนะคะทุกคน อันนี้ที่นุ่นเห็นนะคะมันจะมีขายแค่ช่วง หน้าร้อนนะคะหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ อากาศหนาวจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่นะคะถั่ววอลนัทนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะแกะเลยนะคะ ทุบๆค่ะ มันก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ หลังจากนี้ก็มือแกะนะคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต วางกล้องใหม่นะคะทุกคน ขออภัยนะคะ โอเคทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะแกะถั่วกันนะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้เป็นถุงใส่ วิถีชีวิตชนบทนะคะ นุ่นก็กินแบบนี้ทุกปีนะคะ ทุกคนได้กินถั่ว ตอนอยู่ที่ไทยนี่คือต้องซื้อนะคะ ถั่วมันแพงนะทุกคน แต่ว่าที่นี่คือนุ่นไปเก็บมาจากภูเขานะคะ ก็ได้กินตรงนี้ละค่ะทุกคน มันเป็นชีวิตชนบทนะคะ นุ่นก็อยู่ชนบทนะคะ ทุกคน อันนี้นุ่นค่อยๆทยอย อะไรนะ เลาะๆแกะๆออกนะคะ ทุกคน จริงๆมันมีอุปกรณ์ที่สำหรับแกะถั่วนี้ต่างหากนะคะ ทุกคนแต่ว่านุ่นไม่มีนะคะ คือไม่ได้ซื้อมานั่นเองนะคะ ทุกคน อุปกรณ์คือค้อนกับก้อนหินเนี่ย มันเหมาะมากนะคะ เมล็ดนี่ต้องเป็นเมล็ดที่เก่านะคะ ทุกคนหมายถึงว่าข้ามปีนะคะ มันถึงจะแกะง่ายนะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็แตกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือโอเคนะคะ คือสวยนะคะ ถ้าบางทีขอกินก่อน ถ้าบางทีมันละเอียด มันมุนนะแหมนะคะ ทุกคน มันก็จะลำบากนิดนึง ลำบากตอนกินนะคะ ทุกคน อันนี้คือมีประโยชน์นะคะ ป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ โอ้อันนี้มันไม่ออกนะทุกคน แกะไปด้วยกินไปด้วยนะคะ อิ่มพอดี กินถั่วนี่มันอิ่มนะทุกคน นี่นะคะ บางทีค้อนก็ทุบมือตัวเองนะทุกคน มันพลาดแล้วมันพลาด โอ้ นี่ค่ะ ตอนนี้แกะได้แค่นี้เองนะทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะค่อยๆแกะทยอยแกะไปนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมการแกะถั่วกินถั่วพักผ่อนหย่อนใจของนุ่นนะคะ หลังจากที่ทำงานสวนมานะคะ ทุกคนก็ขอพักเหนื่อยบ้างนะคะ ทุกคน หลังจากนี้ก็ต้องไปทำงานต่อนะคะ ถอนหญ้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ดูความเรียบร้อยนะคะ ในสวนนะคะ สวนผักนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ